นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานเปิดการแข่งขันมอเตอร์โมโตครอส ไซเคิลครอส รายการชิงแชมป์ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนณสนามทอเจริญพืชผลอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานพิธีเปิดพร้อมมอบเหรียญรางวัลในการแข่งขันโมโตครอส ไซเคิลครอส รายการชิงแชมป์ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนมอเตอร์ไซค์วิบากการกุศล ลาดยาวมีตติ้งมอเตอร์ครอสครั้งที่ 2 ณ สนามทอเจริญพืชผลอำเภอลาดยาว โดยมีนางสาวสุวัชรีศรีกำพีในอำเภอลาดยาวกล่าว รายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และนักกีฬาร่วมให้การต้อนรับ ชมรมโมโต GP ครอสนครสวรรค์ ลาดยาว ได้จัดกิจกรรมการแข่งขันโมโต GP ครอสไซเคิลครอสรายการชิงแชมป์ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนมอเตอร์ไซค์วิบากการกุศล ลาดยาวมีตติ้งมอเตอร์ครอสครั้งที่ 2 ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 กรกฎาคม 2568 โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อนำรายได้เข้ากองทุนอำเภอลาดยาว ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ และนำรายได้เข้ากองทุน To be Number One อำเภอลาดยาวและรับรองการแข่งขัน โดยสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ขอขอบคุณทอเจริญพืชผลอำเภอลาดยาวที่ได้อนุเคราะห์สถานที่จัดงานในครั้งนี้การแข่งขันกีฬาเป็นการพัฒนาร่างกายและจิตใจของนักกีฬาทุกคน ซึ่งได้รับแรงผลักดันที่ดีจากผู้ปกครองที่ส่งเสริม และสนับสนุนนักกีฬาทุกคนต้องใช้สมองทำงานร่วมกับร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งกีฬาจะนำพาให้เด็กมีศักยภาพ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นการใช้ร่างกายและจิตใจสติปัญญารวมถึงการตัดสินใจที่ดีก็จะนำพาไปสู่มนุษย์ที่มีคุณภาพ